ไม่ใช่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเจ้านายนะเป็นไอ้นั่นเป็นคนดูแลคนงานที่บริษัทไม่ได้
อ๋อ สวัสดีค่ะวันนี้ก็ปิดร้านเร็วนะคะ ทุ่มหนึ่ง อ่า ยอดทะลุเป้านะคะ <laughs> ยอดทะลุเป้า
คุณลูกเป้าบอก
ค่ะ
เดี๋ยวหัวหน้า
นะคะ วันนี้ลูกค้าก็มาดู
ขอเงินหัวหน้าไปเลี้ยง
โอ้เซ็งหนู <laughs> นะ ลูกค้ายังมาดูเลยแม่ นะคะ เดี๋ยวถ่ายวิวนะคะ ตอนหนึ่งทุ่มให้ดูนะคะ ยังแจ่งจังปางอยู่พี่น้อง เบิ่งนู่นคุณอ่ะ นะคะ ก็ถ่ายวิวสวยๆตอนหนึ่งทุ่มให้ดูนะคะ ดูดูสิ นะคะ วันนี้ทะลุเป้าคิดว่าจะ ลูกค้าไม่เยอะนะคะ แต่ที่ไหนได้ โอ้โห หัวหมุนเลยทุกคน ได้แบบนี้ทุกวันก็ดีนะคะ เราก็ดีใจกับเจ้านายเราด้วยนะคะ เพราะว่า วงเนี่ย ตามจริงแกเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เออ ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันเนาะ ทีนี้เราก็เลยว่า เออ เราเลิกงานจากกำละแหยมนะ วันธรรมดาก็จะมาเปิดให้นะคะ เพราะว่าตีไม้ก็ทำอาหารเป็นอยู่ เพราะว่าปิดไว้ก็ เหมือนอ่า เหมือนปิดรายได้ไปด้วยเนาะ เราว่างเราก็มาทำให้แกนะคะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะทุกคนเนาะ เออ นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยมากเลยดู เย็นสบายมากเลยทุกคน นี่ก็รถตำรวจ โอ้ <laughs> วันนี้ยังเสียวไม่หายเลยนะคะ เจอตำรวจเอา ช่างมันเถอะมันผ่านมาแล้วนะคะ สู้ๆนะคะ ตีไม้สู้ๆนะคะ นี่นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็สามนาทีเนาะ เอาวิวสวยๆมาให้ดูนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะทุกคนนะ นี่นะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมนะคะ อ่า แม่แกก็จะกลับเหนือแล้วนะ เพราะว่าแกก็ โอ้ยมาอยู่นี่นานเหมือนกันนะคะ ถึงเวลาแกก็ต้องกลับนะคะ เป็นพี่สาวของเฒ่าแก่ตีไม้เองนะคะ แกไปก็คิดถึงนะ แกอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ แกน่ารักนะคะทุกคน <laughs> แกน่ารักมากเลยนะคะ ก็ช่วย นะคะ แกก็ช่วยนู่นนั่นนี่เก็บนั่นเก็บนี่ล้างนะคะ ทุกคนนะคะ ที่ทำงานตีไม้ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เลิกงานบ่ายสองตีไม้ก็ขับรถมาประมาณห้านาทีก็ถึงบกนะคะ แล้วก็ต่อจากบกก็ยาวไปถึงหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วก็ อ่าหนึ่งทุ่มปิดร้านนะคะ เก็บนั่นเก็บนี่แล้วก็ ถ้าแกไม่ให้ช่วยแล้วก็ ปิดร้านให้แก แล้วก็ให้แกล้าง แล้วก็ตีไม้ก็กลับบ้านไปดูแลลูกนะคะ แล้วก็ ก็ดีใจนะคะ ที่ยอดขายได้ขนาดนี้ทุกวัน เอ่อ พรุ่งนี้ก็ขอให้เป้งๆปังๆกว่านี้นะคะ ทุกคน <laughs> นะคะ เป็นกำลังใจให้ตีไม้แล้วก็เฒ่าแก่ตีไม้ด้วยนะคะ ทุกคนนะ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะ มีอะไรพูดคุยกันช่วยเหลือกันนะคะ อย่าอิจฉาตาร้อน อิจฉาตาร้อนกันนะคะ เออ เป็นคนไทยก็ต้องสนับสนุนคนไทยด้วยกันเนาะทุกคนเนาะ เออ เปิดใจกว้างๆไว้เหมือนทะเลนะคะ อ่า โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ ตีไม้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เลิฟยูค่ะ